เข้ามาแล้วต้องจัดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คุณลูกค้าล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โครงสร้างของตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นสีเทาแลมโบมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในสุดคุ้มแน่นอนนะคะ จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะเบาะผ้าสีดำสวยๆเลยนะคะ ปรับสภาพทุกอย่างให้โครงสร้างทุกอย่างของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีการตรวจรถให้นะคะ 270 ราคาสุดคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พีมีรถสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สีเทาแลมโบรุ่นนี้หายากนะคะ นานๆที่จะเข้ามานะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญคันนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ คุณลูกค้าน้องป้ายแดงกันเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Isuzu D-Max Hilander 4 ประตูนะคะ 1.9 นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัว L มาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ สีเทาแลมโบนะคะ ปี 2021 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 659,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไปเลยนะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คันนี้มีการตรวจรถ 270 รายการให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขาจะได้เป็นตัวโฉม All New มาให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะได้เป็นแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของยางตัวนี้นะคะ คุณลูกค้า ยางตัวนี้นะคะ ได้ยางปี 2022 กันไปเลยนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานได้เป็นแม็กสีเทานะคะ แม็กขอบ 17 นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมอีกด้วยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของภายใน ภายในของเขานะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาให้อีกแล้วด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แล้วก็ยังไม่พอมีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะ มีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้าคุ้มครบแน่นอนนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ เดี๋ยวพิงมีการตรวจรถให้ 270 รายการให้อีกด้วยนะคะ สามารถสแกนได้นะคะ ในส่วนของ Isuzu Motor นะคะ ขึ้นรายละเอียดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 40,000 นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ จอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อจอ Android ทุกอย่างได้ครบหมดเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับ เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ระบบความปลอดภัยคันนี้คือรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย นะคะ ครบวงจรแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ที่บังแดดถุงพลาสติกใหม่ๆ ทุกอย่างของเขาอยู่ครบแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัว L นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ แต่ว่าราคาคันนี้สุดคุ้ม นะคะ คุณลูกค้าราคาคันนี้สุดคุ้มตั้งอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สุดคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มี ที่พิงแขนมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้ามีที่พิงแขนใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ครบๆเลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงด่วนเลยนะคะ 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ มาดูในส่วนของยางในส่วนด้านหลัง เดิมๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัว ล็อกเด็กทุกอย่างเขามีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2022 แม็กขอบ 17 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED นะคะมาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียมกล้องถอยหลังมาให้นะคะไฟเบรกดวงที่ 3 ครบ ให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะกันชนด้านหลังก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะยางปี 2022 แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะมาพร้อมกับ ราวบันไดสีดำมาให้พร้อมเลยนะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะมาพร้อมกับกันสาดเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะพื้นที่คือกว้างขวาง แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะใครที่มองหารถกระบะ4ประตูยกสูงไว้ใช้งานนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะครบวงจรของลูกค้าแน่นอนนะคะคู่มือนะคะจากศูนย์เดิมแท้จากโรงงานนะคะคุณลูกค้าติดกับตัวรถไปให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะแล้วก็มีล็อกลายทุกอย่างเขามีมาให้ครบเลยนะคะลูกค้าสามารถเช็คในส่วนของรายละเอียดของตัวรถคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะใครสนใจนะคะคุณลูกค้า Isuzu D-Max Highlander นะคะ4ประตู 1.9L ปี 2021 นะคะคันนี้นะคะได้เป็นสีเทาแรมโบมาให้นะคะไมล์หลักหมื่นนะคะคุณลูกค้าไมล์หลักหมื่นรุ่นนี้หายากนะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะสนใจคันนี้นะคะโทรเข้ามาเลย 082 704 3253 นะคะป้ายแดงขายเป็นล้านนะคะเพชรยนต์ขายเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้า ราคานี้นะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะคะจับไฟแนนซ์ได้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะคะถูกสุดเลยนะคะคุณลูกค้าผ่อนสูงสุดได้ถึง7ปี84งวดนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 11,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตเลยนะคะสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะแผ่นเพจของ Isuzu Motor Thailand อยู่ครบเลยนะคะชุดไฟหน้าของแท้นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะทั้งตัวสปริงหรือรายละเอียดต่างๆนะคะชุดไฟหน้าของแท้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.9 ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆจุดแต้มสีต่างๆตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตนะคะฝากระโปรงนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก30วันอีกด้วยนะคะก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะจะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่น้ำมัน power น้ำมันเบรกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงไมล์น้อยๆอยู่นะคะ คุณลูกค้าสีนี้หายากนะคะ ถ้าป้ายแดงเพิ่มเงินแน่นอนแต่มือสองได้ราคานี้ไปเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตู 1.9L นะคะ ปี 2022 รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าตั้งขายที่ราคา 659,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้าสนใจคันนี้โทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ